พี่น <mist> ้องกันเบิร์สุขูมสุขชนเนาะมืัอนี่มาตะวันกันจะเดินทางไปบ้านน้องอุทัยนะพี่น้องเนาะกลับไปกับทีมงานเฮาสบายดีสบายดีอันนี้คือตุชิดตุชิดตุชิดอันนี้วาวเวียงชาแนลนะครับเราข้ามชาบุทองข้ามชายบุทองเนาะข้ามไปจะเดินทางไปน้ากันมืัอนี้พี่น้องเลยเอาล้าขวไปให้ไปให้เอารับข้าวแล้วก็มีแยงในต้มข้นนมล็กๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปฝากกับ อ่านกผักไทยครับครอบครัวเพื่อนก็ไม่เท่าคครรับอวเพท่นเนาะพรทธาตุพระธาตเพื่อนอะไพี่น้องเอ้ยกับโมวาสีพบชิพ่อเพื่อนยมบอเนาะเมนาไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะไปรุ่นพี่น้องเอ้ยไปเพื่อนเจียดูเพื่อนอยู่จานใบัเนาะติดตามไปเด้อทุกคนเลยเนาะกำลังใจให้ทีมงานเาทุกคนเนาะโดยไปน้ำกันมันก็สี่คนพี่น้องเอ้ยไปเลยเนาะไปเลยเนาะเสียงข้าวลเ่เพื่อนนาะเมทางเจ้าของของสีเพื่อนมาให้เอามาผักนกผักไทยเนาะโดยโดยไปพี่น้องเนาะกาสิเอาลำเข้าวนี่แหละ ปลาไห่เน่าอุไใต้เปนเกล็ดเป็ดเกี่ยวไก่เป็นนกตุชิดเนาะแม่นบริมามีโอกาสมานกำกันพี่น้องเลยกะวอยกับเครื่ายทำงานเดียวกันเนาะมอวาตวันกับบริมาดนแล้วพี่น้องเลยเนาะตุชิดวาตวันกับมาแต่ต้องแต่ช่วงเดินก่อนพผนเลยพันชวงดินเข่าเฮือนวาตวันเองก็ได้มาซอยเพันอยู่พี่น้องเลยยแม่มาวันนี้เพิ่นจนแล้วจน ใส่บานใส่สีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปเอ้าสบายดีภาษาเอยโอ้สบายดีโอ้สบายดีโดยโดยโดยอาใส่เป็ดไก่นะลายเจอหรือว่าเอ้านี่เอาหำมาฝากเข้าหมูหัมาให้เป็ดกือไก่นะพี่น้องเนาะเป็ดกือไก่เพิ่นกินงานเฮากันดิไ่กินน้องอะกินน้องกินน้องบอกโอ้สบายดีเด้อภาษาเอยโดยเอาวนี่ของฝ่ายของต้นนี่โดยโดย โดยได้ทำมาให้มุอนี้เนาะทำครับะตนมขนมชาวบ้านมึงเอียนงามแค่บ้าเอียนฝนแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะงามอะไงามหมดทีท่าสีเรียบร้อยแต่ก่อนมามาโดนแล้วมาช่วงนั้นในช่วงดินชอยเพิ่นนี่เนาะพี่น้องส่วนดินขึ้นเพื่อนเพิ่นอย่ามาโมนี่จนแล้วอะไพี่น้องเลยโอ้สร้างกำลังเห็นยังเนาะนี่ติดกิโลอโอ้ยังยังที่นี้บพกาะใกล้สีแล้วหรือว่า าามาวันนี้จนชิลแล้วเลยพี่น้องเ้ยบ่นไดมาโดนเลยเนาะทิดตำกันจะค้นสองคนบ่เฮ็นหนุ่อุยออทยเ็นโดนมาเทจนหนึ่งทั้ง,างาาบาตวันเองกับพี่น้องเลยเนาะมาวันนี้เพลืนน่อนผลจนแล้วแล้วท่าสีเรียบร้อยทั้งนั้นก็เป็นสีทะเล นี่เรเลยอืมเฮียกเป็นงามเลยเนาะบานแก้วแล้วกันติดกระเบื้องปูพื้นพอนึกสวยงามเด้สีนี่แล้วนี่ยังจะขึ้นาฟว่านี่สางขึ้นขอบอีกว่าะว่าได้ขึ้นเนาะที่แล้วนี่เล้วเลยเป็นห่องเนาะทางในเนาะบัตะวัน โอ้ยเป็นห้องเป็นห้องแน่นถือว่างานนี่ถือว่าติดติดเบื้องแล้วนี่แม่นแล้วว่าชากเลยเห็นยังอีกวานนี้แม่นแล้วเนาะโอ้มิตรรอขึ้นย่างเดียวบแบบพี่น้องเอ้ยน้อองไทยไปทางใดเนาะน้องอุทัยเพิ่นกรบบวยู่ตังยายเพิ่นกรว่าไปดองเนาะพี่น้องคือ้นไปดองกับยายเพิ่นบ่น้องอุทัยกันพี่น้องเอ้ยเหมือนตัวนี้เพิ่อนเช็ดยังนี้นี่เนาะตุศิษฐ์เนาะเจ้าสงสัยคีอข่อยบ่ตถุ ไอซามสาวนี่ซามซาเพิ่นเท็ดอย่างเนาะเพื่อนเพิ่นจีเพิ่อนก็ออกมาอีกประจักษ์บานตะวันเนาะเพิ่อนก็ออกมาไปเทิดเทือนครัวเพื่อนอย่างบ่ว่าเฮ็ดบอนไหวเครื่องไหวอย่างแถวนี้บ่ม่ะเฮ็ดบอนเฮือนครัวบอนเฮ็ดกินตีบอนนี่บอนโต๊ะตั้งนั่งลิ้นบ่บอลิ้นเนาะแมนทักอยู่ไดนคักอยู่เนาะเฮือนเฮือนอ่าทางหนองไทยกับกวางๆเนาะแม่นกวงเดินเดินกวางเนาะ ยันยันเอาโตนี่ไปจักปัตตะวันโตนี่ไปจักมาไหวก็ไปใส่หันเนาะมงลงมงลงหันเลยก็เป็นบอลนางเล่นเนาะแม่แล้วก็จอดรถจักรถอย่างไว้ได้สบายแม่เป็นบอลรีบวนแล้ก็ยันเป็นขึ้นของืึ้นขั้วน้ำาเลยปัตตะวันเลยโอ้แต่เพื่อนเพื่อนอุทัยยังมีทันมีบันไดนี่เนาะตัวชิดยังอยู่ยังอยู่ปัตตะวันก็ดูสังเกตเบิ่งเนาะถามสร้างคนก่อนบันไดเพื่อนที่ขึ้นทางไี้นี่สร้างยังโมโหวะ แต่ปกติเห็ดเฮือนนี่มันมันก็ต้องเห็ดบันไดเนาะด้ใาตะวันทั้งนั้นนี่บันไดเป็นเห็ดน้ำหลังเนาะต้องว่ายันเห็ดเชิประตูแต่นั่นมาจากแม่นบ่ตูแม่ยันเห็ดลงทั้งนั้นน้ำเดชทั้งนี้กับยันมีอยู่ทั้นบ่บๆเขายัดพันเุียชิดทั้งหนาเห็ดขางนี่ตัวเห็ดขางนี่นี่เนาะอันนั้นมันสยิเข้าไปในเฮือนเลยในใส่เห็ดบันไดเชิประตูนะต้องต้องขางนี่บ่วขางนี่ก็เป็นขางนี่แหละ แม่มาแต่พ่อติดว่าพ่อตู้พิ่นอดีอาพี่น้องเลยแต่นอยู่ใส่สีเือยนี้ายนห้นี่เห็ดยังตู้นี่นะเจ้าเห็ดยังมันนี่นะนเ้งมงกันนี่สมงันนี่บอมงอ่างน้ำเจ้านี่บออ่างน้ำเหมือนนมันุ่มใครเห็ดเอา โอแต่ก่อนมันมีหลังคาบ่แตออ่มันล่มตัวเก่านั่นมันล่มมันดื้อน,น้ำนี่เงี้ยมาเนี้ประตูเช็ดไม้เล็กน,น้อยลินเล่นดีกว่าอเออนี่เหว่เด็กน้อยขึ้นมาลินแล้วมันมล่มบ่บ่แมนลมพัดบ่เล็กน้อยหลิน,น,นเล่นดีกว่าอ่าเด็กน้อยเห็ดลินยังแข็งแห้งกูอ๋ออันนี้พวกเราเห็นขงเขาบ่แม่น้างประตูเอ,อ้ยเนาะ อันนี้พราะเาไม่ยั้งอเห็ดลายได้เมื่อยเด้อบ่เมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยบ่เข้าดีใจเนาะดีใจอ่าลูกขออนุญาตถามในปุตตัว่าลูกชงใส่สามเซาในชิดเห็ดยั้งตอกมาบัดนสามเซาเผื่ก็อีกแล้วเค็มคั่วบ่เห็ดอีกเป็นหลังหนึ่งบ่ปุตตัวห็้องน้ำโอ้โดยโดยอีกหลังหนึ่งเห็ดทั้งคั่วทั้งคั่วห้องน้ำติดกันเลยข้างในเนี่ยเห็ดแต่บ่นอยู่บ่นนอนบ่นเช่าเนาะบ่นพักบ่นช้าน ตามแผนเพ,พนืพ่นจิกก็คืนอีกว่าแอวันนี้หรือว่าซีเฮ็ดแบบใด<ำ>เฮ็ดตำ่ตำเฮ็ดตำ่ำเฮ็ดต่ำกว่าเฮือนใหญ่เนาะเม่นรถเม่นนั่งอะไรอ๋อเม่นรถจกักรรถยางเล่นเขามาสบายบอเอาเอาเอาโต๊ะเอายา,า,า,างมานาัาน่งเทปูนปะเทเนาะเทปูนเนาะมีห้องน้ำมีเฮือนครัวอยู่นี่โอเคะค,ะอเคือนึกภาพออกเลยพี่น้องเนาะสวยแน่นอนบ้านน้องอุทัยเนาะ นามในนอนพี่น้องเ้ยทั้ง้นงอุไทยไปใเนาะโดยจะจะขุดไปใส่ท่าทางปะตูคน่ว่ยังแลอสามมึงวันจยูออ่ะทั้งหน้าอันนี้ตำเนาะพ่อคำเบืองน้ำตาเอาเนาะโดยตมอยู่ประมาณหาเช่นตำนอดนึงก็ไ่ได้จ่ดอกเนาะ่ทาทางนีเขาเห็ดเอียงลงทางไหนทางหนึ่งเด้อหน้าหนุหน้าเนาะมฮ้อยดูเนาะตเห็ดตยดนบ่นี่ พุท <S uce> ่าวิทยานพุท่าวันเสาแห้งพป่น้องเลยพยูชื่อๆเนาะพนเห็ดเองเลยลูกเห็ดมันบุกข้หอลูกเห็ดบุกข้นพอเห็ดแม่หนะชิบซางบรทอเคยเพ็น่องเาอยู่เนี่ยบุห้วยนยไม่ได้กู้มเองล้มมาบ้นขออนุญาตแนพอตู้อันนอกประทไปยใส่เสรมันนี่ มอปมืนมาเบยบ่เป็นเมื่อยมาแต่ดอกเนาะเมื่อยเมื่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 ืยื่ื่ื่ื่ื่ื่่ื่อ่เ่ื่ื่ื่ื่ื่ื่ื่ื่ื่ื่่ื่ื่อ่ืื่ื่เ่ื่ืยื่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  นะพอแต่พญายเป็นกรดีใจแล้วแต่ฮากรดีเนะาะแซงพวกนักชมพูอยู่พี่น้องเลยแล้วอ,อยู่ที่นอ้างม,มันนี่เนาะฮะบ้าคือว่ายังหน่อยเดียวหนึ่ง <c oughs> เอวชันบอ่ออ่าคือสาบสาบเนาะพี่นอนะ้องเนาะคือบ่อตะวันก็นได้อ่ะทำมัน ท่านท่านพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่อนชีสก็ออกมาอีกเป็นหลังนึงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยจะรับสามสาวที่นี่เห็นนี่เนาะเพิ่นกับชีสเคลื่อนขั้วแล้วก็มีห้องน,นอ้ำติดเพิ่นว่าแล้วก็บชีเทปูนอ่าตำจำไม่ได้เอาซจำกับเพื่อนใหญ่กับเพิ่นว่าัดเอาจำจำ,ำแล้วก็พ่อให้รถอ่ามอเตอร์ไซค์นี่แล่นกลับไปได้นเดนาะเพิ่นว่าอ่าไว้จอดรถจอดยางแล้วก็มีเอาเอาเอ่าโต๊ะหินนี่เป็นนำไปวางไว้นั่งกินข้าวกินยางอะไรพี่น้องเอ้ย งามเนาะมึงไปบึงมากก็งามพี่น้องดินเทือาน้องอุทัยเป็นกวางข่วงอยู่เนาะแต่ว่ามันมีต้นไม้หลายเบึงมันก็เลยคือแคบพี่น้องเอง้ยวจริงแล้วดินเลยข่วงหลายยังสามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งสองหลังคนละพี่น้องมาแล้วกันสี่คนหมดนมากกับ คบำแแลล้้วหะะพีน่นนองเามันคือมันมือน,นี่นเนาะพอพอตู้เนาะอุทัยนี่เนาะหรือว่า,าพุทธเนาะอุทัยเพิ่นกะสีเห็ดหลังคามุงน้ำพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้อขบถก่อนมันก็มีหลังคายอยู่แต่ว่าอ่าพ่นเห็ดบอดีกะหลังคาดางคัาดางเก่านะก็เลยดังเก่าก็เลย,ยล่มไปเนาะล่มไปก็เลยสวดเห็ดใหม่ใหม่มน ่อนยัง hmm. น้อยออามาจะมันตายนี่เราโอ้ยเราเรี้ยงเราหลายดอกเบี้ยเท่าน่้เรียกหลายเราพี่แต่เราว่ามันนี่กัคนเหมือนคนมาเนาะคนมาบมหลายปกติบ่าวตะวันมาเยอะนะอุทัยนี่คนสิมาไล่หลายพี่น้องเอ้ยมาแล้วกัอ่าซับบาตวัดเองกับมันโดนจนคอยได้มาเท่านึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ะมีการมีงานไปทั้งหลายทางเนาะทางบ้านตะวันเองครับพี่น้องเอ้ยตะวันคอยจะมามาช่วงนั้นก็นมาตักดินขึ้นเคลื่อนซอยนอุทัยนี่แหละพี่น้องอ่าแล้วก็ตั้งแต่พุ่นแหลยจะม,มาเนาะกัเพิ่งจะมาอีกวันนี้มาวันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยหมดแล้วเฮือนชาญเพิ่นกัติดกิโลแล้วก็ถือว่าสําเร็จเนาะกัตามสังเกตเห็นนี่ก็ยังแต่บันไดที่ยังบุษบันแล้วยังบุษบันมีพี่น้องเลยกัยังบุษบันหูว่าเพิ่นเช็ดขึ้นคางใหว่าุับน โอเคอ่ะมาเรียบ้านตะวันก็ชี้ได้คอตัวคออนุญาตพิดคลิปพัฟพี่พี่น้องกับบ้านกับงเพื่อนคนเดอ้อบันดนี้พี่น้องเอ่ยนอออ้องก็ชี้ได้คออัปลาอ่าคอตู้น้องอุทัยก่อนอ่าลูกกับกันเดอ้อบัดนี้สบายดีเดอ้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ้าก,ก็ดีอ่าแข, <c oughs> ข็งแกรงแข็งแกรง ตะวันตะเวนนี่ตะเวนโยอชื่อได้เลยชื่อได้เลยชื่อตะเวนนี่โดนลืมเลยสิทธิ์หวัดสบายก็ได้ชื่อใหม่เลยพี่น้องเ็ไดชื่อตะเวนแบบนี้เนาะโอเคหวัดสบายก็ได้ขอเนี่ยปิดคลิปลาปีแลพี่น้องไปก่อนเด้อโดยภาพบรรยากาศเฮือนงามงาพี่น้องเอาอุทัยแล้วพี่น้องเนาะไปเจอกดกับันกับเพื่อนก่อนคำแล้วโมนี่พี่น้องเลย ขอขอ,ขอบคุณขอบค<น>ุณทุกท่านที่ขับมาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวตะวันเสมอมาพี่น้องเลย,ยที่ทำกัญที่สุดขอบข่วขาวโฆษณาเนาะโดยโดยอยู่ดีไม่แห้งประตูโดยรับคันพี่น้องเนาะขอก่าบค้าวสาสวัสด,ดีสวัสด,ดีเด้อพี่น้องเบอร์สักรู้สักคน